น อ๋อ ผมเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆเลย อี แล้วโยนมาที่ฉันทำไม ยายน่ารังเกียจสุดๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็นะ แล้วกุญแจอยู่ไหนกัน อ๋ออยู่นี่ไง ถึงเวลาปลดล็อกกล่องที่มืดที่สุดแล้ว
Hey! Come on!
แต่ปรากฏว่ากล่องที่มืดที่สุดมันมี ขนมอยู่ข้างใน
Yummy.
คุกกี้ และมันเต็มไปด้วยโอรีโอ มีอาขอให้ฉันบ้างสิ อ๋อขอบคุณนะ
What? Oh my god.
เออ มีอาเธอนี่ตะกะมากเลย เธอกินคุกกี้คนเดียวจนหมดเลย อ๋อก็มันอร่อยมาก ก่อนอื่นฉันต้องหากุญแจ เออมันคืออะไรเหนียวเหนียวมึกเมือก อ๋อน่าจะเป็นไข่ดิบ แต่ฉันต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงล่ะ มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องสีเหลือง มีอาเธอจะเปิดมันไหม แน่นอนว่าเธออยาก แต่ฉันไม่ให้หรอกถอยไปเถอะ ฉันเลยว่ามีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างใน
Hmm?
ฮะมีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างในจริงๆด้วย ฮ่าฉันไม่เคยเห็นอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลย